เป็นยังไง
เสียอยู่ว่ะเสียอยู่ว่ะ
แซ่บเนาะ
เป็นจะสร้างกันเด้อพี่น้องจะอยู่บีบข้อไว้ ว่าตายหรอกนะ
โอ้สีสีเงินเจ๊เจ้า
ว่าตายหรอกนะ
บุญปากก็เจ้า
อ่า
เศร้าล่มเลยล่มไม่แห้งเลยพายุเขาหยุด
อ่า
พี่น้องพี่น้อง
เก็บเลย
แรงหน่อยเลยปะ
เอาเพื่อนมาใส่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไหนน้องมือมานำ
เหนื่อยครับ
อ๋อสวัสดีท่านตำรวจว่าทหารเนี่ย
สวัสดีที่ดีแม่ลูกอีเฮ็ดสองมือ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าทหารเนี่ย
ตัว
สวัสดีครับ
เพื่อนเนี่ยกินกับ
ฮะ
คุณนะ
เนี่ยกินกับ
แกงไข่มดแดงใส่เห็ดใส่ผักหวานพี่น้อง
ฮะ
แบบแซ่บ
หาว่าเอากินหรอก
เนี่ยกินกับพริกเผาเหรอ
แย่งครับผม
เป็นยังไง
เสียอยู่ว่ะเสียอยู่ว่ะ
แซ่บเนาะ
เป็นจะสร้างกันเด้อพี่น้องจะอยู่บีบข้อไว้ ว่าตายหรอกนะ
โอ้สีสีเงินเจ๊เจ้า
ว่าตายหรอกนะ
บุญปากก็เจ้า
อ่า
เศร้าล่มเลยล่มไม่แห้งเลยพายุเขาหยุด
อ่า
พี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เก็บเลย
ได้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 ผ่าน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 
เศร้าล่มเลย
สองเคยแกงข่อยเด่นข่อยแกงอันนั้นให้กิน
เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง
เดี๋ยวแกะกุ้งสาวกันเอามาไหมใส่แนวกระยางมาหัน
เข้ามาแกล้งกัน
อืม
จานมาไหม
คุณ
อันเดียวเลยกะละมังแดงๆอะไรตัว
อร่อยไหมเนี่ยหนู
เอาแกะกุ้งให้ลูก
พี่น้องเบิ่งขอบว่าไงคุณปูมาแล้ว
เอา
FC ถามหาคุณปู
วันนี้จ่ายพูดดูเลยเออครับ
เขาก็มาพี่น้อง
โอ้ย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 แม่ตัดกล่อง
ใส่อันเจ้ากินของอย่าง
กุ้ง
อ๋อมันก็สิกิน
มันว่ามันเจ้าเนี่ยพี่อันนั้นเจ้ากินกับอันนี้เด้จำมันเอาจำมันเจ้าอันนี้บ่เราลืม
ขอบคุณใหญ่พี่น้องเออมันก็แซ่บเพื่อกันนั่นละ
ว่ากินได้คือกัน
ผมว่าเรา
ด้วยไปจำมันน้ำไหวเหรอว่าไงจำเจ้าปฏิเนาะครับโถไว้เนาะ
มีอันนึงก็ใส่หนึ่ง
เออเทใส่อันยังแซ่บ
เจ้าข้าวเป็นจับ
นั่นเอาซีฟู้ดเทใส่อันที่สมมันหวานยังแซ่บมาอย่าไปย่าง
ที่ที่พุ่น ที่จังห่างนะที่
ต้อนก็ว่ามา
โอ้ผู้ใดยิงคือทองไงเถอะนี่
โอ้ย
เอา
มันเป็นท้องแน่น่ะนะ
ยังสนะ
จ้ะ
โอ้
จาน
เอาละ
สวัสดี FC น้องมาร์กี้นะคะ พี่น้องเบิ่งครอบครัวใหญ่กินข้าวผุดเบิ่งเบิ่ง
จานใส่เสียกุ้งเอาไปทางยายน้องนั่นให้ยายน้องแกะใส่น้ำ
มองหันแม่กินก็ว่ากินเด้ถ่ายกินน้ำพอถ่ายให้พ่อป้อน
อืม
สอนนำบ่
เอาขอน้ำเอาเอามาทางผิดที่ไหนที่ขอนั่นทาง
ตอนนั้นมันหิวของเนาะ
ทางยายน้องน่ะน้ำมาทางน่ะต้อม
เอาตัวไปอยู่
โอ้ยยันบ่อิ่มได้สองติ๊บรวด
โอ้
วันเดี๋ยวเดี๋ยวสุดซ่อนพวกมึง
อ้วน
คุยเอาคุยเอาจะสด
อ้วนอ้วนอ้วน
มา
อะไรมานั่น
เย็นเดียว
มึงทำมันนี่นั่น
โอ้ย
หัวเด้อเด้ออันมีทำนี่เด้อ
ได้แล้วนะ
มึงทำมันได้เขาเขาเขา
พูดเลย เออแบ่งกันไปแบ่งกันไปเออ
เขาบอกแกงหลายนั่น
นานๆทีได้กินแบบนี้
จำยังแบบไม่ยังจำ
อืม
ไม่ใช่ต่ำอยู่
น้อยอยู่มาลูก
เดี๋ยวอีเมียละต่ำอยู่
น้อยอยู่จับจับ
มันมามีแกนมีแต่แบบนั้นซื้อมานั่น
กุ้งหวานนี่ดิ
โลสามร้อยเด่น
ขึ้นในตัวกุ้งก็ได้
โอ้ยขึ้นแต่ปีใหม่แล้ว
ไปยังหาไปไหน
ปีใหม่แฮงสี่ร้อยพุ่นมันลงตัวนี้
เอาร่วงเหรอ
แต่ว่าทองแบบขึ้นรถ
ถ้าหาคนนั้นเด้อ
ทองสามหมื่นกว่าล่ะ ขึ้นค่าขึ้นเนี่ย
ไม่ขายซื้อมั่ว
โย
อืม
เห็นขึ้นอีกกว่ามาด้านขึ้นหอดสี่หมื่นสิเสียดายเด้อ
เกิดสงครามโลกแห่งนี้ขึ้นครับ
คือใส่เสียแดงหมู่บ้านเมื่อเดียวขึ้นพันเอ็ดเอา
อืม
โซโซเวียตโอ้ยบักรัสเซียน
เป็นไห้คักว่ามือเดียวรถ
เขา เขาคืออันกันได้ยังไง
มหาอำนาจ
รัสเซียกับยูเครน
ขีปนาวุธนั่น
หมู่บ้านมือเดียวขึ้นพันเอ็ดขึ้นสามเทีย
น้ำมันก็ขึ้นหมด
โอ้ยน้ำมันตีขึ้นคัก
แม่
ความสุขของครอบครัวนะคะบ่มีนิลุยผู้เดียวเพราะว่านิลุยไปซ้อมอัน ไปคุ้มซ้อมเด็กหน่อยหางเครื่องอยู่เฮือนแพร่ผ้าหนาจะกินเขาวอยู่พุ่นนะคะ
กินคนเดียว
มือนี่ได้กินของที่แหละ
อืม อยู่ไร
อิหยัง
มือนี่ได้กินของแรกน้ำมูลที่แหละ
อืมหมู่บ้านไปกินน้ำหมูมาก่อนบ่
ว่านถามาไปนะ
โอ้ยหมูซื้อได้กินมากหลายหนึ่งบ้านกินก็บ่เบิด
เดี๋ยวแกให้น้ำ
ย่ำ
เอา
เอาไปลูก
ย่ำกับปู
อีพ่อก็จะมากันเดี๋ยวบัน
ย่ำกับปู
อร่อยไหมคะ คนสวย
ย่ำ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 ยังกับหู
ลูกเอาไปนั่นพ่อหนูเห็นมัน
เอาไปลูกกันเอาแม่เอาแม่ว่าปลาเฮ็ดไว้ให้นั่นพี่จังสิรับนี่ล่ะบ่ได้นอนเว้นบ่ไปโรงเรียน ฮะบ่ได้นอนเว้นบ่หวะเอาอื่นแล้วอื่นแล้ว
แล้ว
เอามานก
ผงชูรสอยู่หั่นเนี่ยยายเชื่อหมอกับเตา
โอเคละนี่กินกับ
มานกขาวเว้ยก่อนน้ำมันท่านแล้วแนวนี่มานก
แก๊สนั่น
อ่างเจ้าหมกไงแต่ก็เอาขาเข้าถึงค่ะ
ขาวเว้ยหยำเร็วครับปันน่ะ
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะใส่พอดีบ่ส่ง หาซื้อยากคัก
ซึ่งถูก
อะอายุน้อยแต่ว่าอันขายาวนะยาย
เราเอาไปจำไว้อย่างเนี้ย
พี่คัดอันอันเจ้าของร้านว่าคันอนุบาลซ้ำนี่ใส่ได้ค่ะว่าซั่นบ่แม่นว่าซื้อมาแล้วตอนนั้นมันขากระเทิน
ขาเนี่ย
เออ อันอายุอนุบาลแต่ว่าขายาวซ้ำปหนึ่งปสองมันบ่มีใส่ใส่บัน
ทำกันกับบกวน
เออหากางเกงใส่ยากยาก
ทำไม โอ้ยไอ้เยอะ
อร่อยไหมครับ
ว่าเป็นนกขาบาน
อร่อยไหมครับ
ปวดน้ำท่าน
ว่านกขาบอันอ้าปากกินเงียน้ำเมียบาน <laughs> พี่น้องเบิ่งมาหันอันคุ้มกินกับบ่กินถ้ากินพร้อมพออร่อยไหมคะ กินกุ้งสองตัวคือว่างันปอกให้
ที่เลือกกู
เอา
เฮ้ย
แนวเงี้ยหน่อยอย่างนี้แนวอีหลี
เห็นอยู่เราเห็นอยู่
แมวตัวนี้เด็
นั่นเด็กกับแม่
เอากุ้งเอาไว้เพื่อหอนด้วยล่ะ
อืม
เฮ้ยหลายอยู่ตัว
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ซ้ำนี่ก็บ่เรียดอก
กับข้าว เอาซ้ำนี่ก็มาเดือนละ
บ่แม่นแล้วมากินแล้วบ่
บอแล้วมันกินเด้
แกงถือจือ
เออแล้วในอีมากมึงเสียงดี
กับข้าวกับข้าวพี่น้อง
นี่บอกว่าเอิญแล้วว่าหันนั่น
เราอยู่ขอบกล้วย
แซ่บแห้งนะคะครอบครัวใหญ่นะคะความสุขของครอบครัวนี่ลุยเอา
นี่แกจะรู้อยู่นี่เอิญแล้วแล้วบ่อยากบ่อยากอยู่นั่นกินแล้วกินแล้วอยู่
เก็บมาจากหลังดินมา
แล้วว่า แล้วว่าอั่นเราไปอาบน้ำแล้วสิกลับมากินกุ้งแล้วว่า
โอ้ยเอาแกจะรู้อยู่นี่นี่ความเมื่อกี้กุ้งแม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อหอยนางรมกับมี
โอ้ สมัครขึ้นดัง
มาหันสิไปอาบน้ำเฮากินอยู่แล้วกำไปสามตัวบานอู้ขับรถได้นอบานมาสั่นเต็มมือแซ่บแซ่บพี่น้องมากินข้าวนำกันนะคะครอบครัวใหญ่
อิ่มแล้วบ่ สามตัว
ความอบอุ่นอีหลีพี่น้องกินข้าวหลายคนแซ่บโอ๊ตเอาเกียวไม่ไหว
อืม
ทำไมต้องกินคนแรกก่อน
ไปบ่
กินแล้วแต่มาฮอดผมบ่ได้กินข้าวสวย
ไม่ผักหวานแบบผักด่วน
มันเป็นหยังผักหวาน
แบบบ่ ตัดนะ
เรียบร้อยท่านถึงมือน้องเมียเจ้า
เอ้ยแซ่บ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 
บ่ได้กินเอาไปกินเราเพื่อนเลย
แล้วทำไมกินน้ำมันดอกข้าวป้อนเขาลูก
โอ้กินรสโอ้กินอะไรบางอย่างโอ้ยอันนี้โอ้ยกินไม่อย่างนี้โอ้ยกิน
แกงเพชร
อย่าไปใส่ลูก
โอ้ยกินหน่อย
แกงไม่ใช่พี่สายปานนั่น
เผ็ดบ่ข่อยมากเนาะข่อยหวานบ่เผ็ดข่อยเอานั่นลงอีกกินข้าวพี่น้องกินข้าว
นี่อืม
สวยหลายด้วย
เอาใจอยู่อ่ะ
เออไว้รถยายกินแล้ว
เอา
เผ็ดปะเนาะ
พูนๆคนกำลังกันให้พ่อป้อนข้าวกินเองเป็นอยู่เด้แต่ว่าบ่กินไปเนี่ยก็กินเอาเองเด้
บ่เผ็ดดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ามานี่ต้องให้พ่อป้อนจึงอิ่ม
นี่เดี๋ยว
อยากอ่อนพ่อแม่นอยู่บ่
นิ้วเขางอแง
เขียนมาลงไปตัว
ตามงอแงนิ้วเขาเลย
เขียนบ่ได้ฮดอันนั้น
ใบเขียวซื้อบ้านเขียดครับ
จำเสียไว้นิ้วเขา
ตังใส่
ออกแล้วบ่บานออกแล้วบ่
ออกแล้วที่แขวรอดนั่นบ่
แน่ๆ
เอาเหรียญต่อเหรียญต่อ
ตั้งแต่เก่าคือเอาออกเป็นอยู่
เหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญต่อ
อีหลาเอาลิ้นตอก
นั่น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 
มันมันเกมกันนะยาย
เออจะต่อย่ำนี่ยำย่ำนี่นะต่อต่อเหรียญไม่ได้มึงบ้างไหม
โอ้เสียงถอน
มันว่างก็เล่นไปนั่นมันก็
ยามเล่นโทรศัพท์เอาลิ้นเกาะ
ตอนนากันแถวตาเจมติดต่อแห้ง
โอดกินและบ่
กินแล้ว
อืม
น้องอยู่ไหน
ไปต่อใช้บิดขั้นเร่งมอไซค์หัน
บิบะ
มัน
ออกรถ
ที่แล้วมันแก่ไปเด้บาดเพิ่นเพิ่นเพิ่นเล่น
ว้าวดูดูมา
เพิ่นเล่นมื้อน่ะมันต่ำเหยียบ
ไปไปลูกไปไป
แอมบ่ นะไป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 
สวบหลบอยู่
สู้นี่ละ
ความสนุกพี่น้อง
มันมาดีดังกว่า
เหมือนหิวก่อน
นี่ลุยก็สิกินข้าวอยู่พุ่นละติ
เป็นอย่าง
เห็นอันนุชสิอยู่ตลาดอยู่ไปซื้อแนวมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนที่กินอยู่พุ่นแล้วคือนี่ลุย
นั่นน่ะสองพันเดียวก็จะเออมาอื่นแม่นบ่
เออแพรวพราวอยากแจ่วฮ้อนว่าซั่นใส่เสียแหลงคักเนาะหวานตัวน้อยให้น้องใบหม่อนก็บ่ให้ได้เย็นงามหลาย
บ้าบ้า
เขาเรียกไว้เขาว่าถึงมาทางนั้นเขาเริ่มเสือกแบบ
ทบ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 บ่
เสือกข้างยาว
ไปไปลูกไป
เสื้อนั่นนะอันเสื้อโกโกวานะ
ไปลูกไปยังไงเนี่ย ไปได้ไปไปไป
พี่ใบมาลูก
อันมีหมวกคลุ้มนะสีดำใส่ได้อยู่เลือกไว้เขาเลือกไว้
เออเสื้อตัวนี้มันอันชุดโกโกวานะชุดผู้คุมสีแดงอะนะ
โอ้ยว่าเอาให้น้องบ่
เออว่าให้น้องอะไรมันมาให้มันงามหลาย มันบ่มีตัวใหญ่มันบ่มี
เอาละเอาละเอาละมาเขาแล้ว
มีตัวซ้ำนี่
พอแล้ว
นี่นี่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแหน่
เอาสั่งนี่เนาะ มีถอดไฟเรื่องนี้เนาะ
โกโกวาโกวาโกวาโกแบบจั่งซี้บ่มันร้องว่าจั่งใดมาแล้วลูกจ๋าจั่งใดก็
บอกว่าที่หนูอยากได้
เอ็มละ
บอกว่าที่หนูอยากได้
โอ้
สดกินจะไข่มดแดงเหรอ
อันก็ร้องเพลงนี้โทรทัศน์นั่นบ่
เออโกโกวานะ
อืม
เพิ่นมักแท้เด้นั่นแม่อยู่แฮงว่าซื้อมาให้แม่ใส่นำแหน่ซั่น
ดัน
<laughs> บ่มีใส่ผู้ใหญ่
นี่เราคนบอกเป็นหลายบ้าน
นี่ไง
บ่ม่วง
เขาส่งเขียวหวานอยู่หั่น
กูว่ากูว่าอยู่
ลูกคงเลย
มันร้องว่าจั่งใด
กูว่า
มันร้องว่าจั่งใด
ปากกามาอันนี้เหรอบ่ยาย
ป้า
นี่เด้
น้ำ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 
อืม
มะขามหวานอิหยัง
น้ำหวาน อีหยัง
อิหยัง
ตามมาเนี่ยตอม
เหลืองเออเออว่ามันสิหวาน
อิหยัง
ไหนนะ
ม่วง
โอ้ยกะว่าว่างสมเนาะ
โอ้ยบ้านบุรีจอดแล้วไก่ให้แล้ว
เราว่าไม่เป็นหยังสร้างงงักอยู่
สร้างบ่
เฮ้ยกดยิงลูกเลย
สร้าง สร้างมากินมะขามบานไม่เถาเนาะ
ได้ละ
มักได้หยัง
แม่เยาหลี
บ้านบุรีจอดตรงไหนได้อยู่
อ๋อเกาหลีอีกแล้วว่าหันคือกินกุ้งไว้บักหลายแล้ว
โอ้กระลาใส่แบบคำเดียวเลยยัดเลย
อร่อยไหมคะ ไหนสวัสดีค่ะ
เอ้ยแม่ก็ได้ โอ๊ยโอ๊ย
มันกินนะ
ใส่ว่าไหนกินหยังกิน
งานเกาหลีแล้วกิน
อ่าโช ก็เป็นตาแซ่บเลยนะเพชรอยู่บ่
ง่วยนี่ตัวนั่นแน่
กินแต่เขาวได้พี่น้องเบิ่งอ่ะเน็บหูเน็บหูยังไงก่อน
พ่อถ้าเห็ดเฟืองออกแล้วแกงกินไหมเด้อ
เน็บหูเน็บหูยังไงก่อน
จ้า
เออยังสั่นว่าเน็บหูนะ
โอ๊ยอีมอง
พายาพายาตอนเต้นยังก่อนในคลิปนี้ด้วยนะฮะพายาตอนเต้นยังในคลิปนี้ด้วย
ถามยายตอนน่ะ
เต้นอยู่อ่ะ เงียเงียอยู่บ่ยาย
ง่วยร่างมึงเสร็จแล้วเหี่ยวมันบ่อยู่เลยเว้ย
อืมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียบหลายขั้นนางเขี้ยมพอ
โอ้ยป่อนพันเจอไปเลยนี่เอา
โอ้ยจำมาเองละบัน
ตามเราเจ้าบ่าวเจ๊แล้วก็กิน
บ่นัว
กำละสิบบาท มันมีอะไรบาทเฮา
เดี๋ยวหาหน่อยเถอะ
บ่งามจังสีเด้ออันนี้
มองมอง
งามคักเด้อเขาเจ้า
เขาปลูกเลย เขาเจ้าจับ
โอ้ยมันกันเกิดน้ำก็มัน
เราทำทางขึ้นว่ะ
เขาเจ้าก็ตัดตัดให้มันโป่งเด้ยาย
อืมลำแพงเลย
เจ้าจับ
พี่น้องเบิ่งกับข้าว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 ครอบครัวใหญ่กินบักหลายกับข้าวแซ่บอยู่บ่เก
ปลูกไปหดสวน
เกแซ่บอยู่บ่เก
จ้าดูจ้า
ปีกอะไรแท้เลยกินกัน
โอ้ย
อร่อยไหมน้องมากกี้เพิ่นน่ะเขาหันคือหายย่อยๆอยู่แอลหิวข้าว
ตาเอาถั่วมาให้แม่
แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศความสุขของครอบครัวนะคะสำหรับใครสอบใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทีมงานครอบครัวนี่ลุยเสียงทองฟินแลนด์ด้วย คลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้แล้วก่อนพี่น้องพอกับไม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
นี่มีของตัว
สวัสดีค่ะมาลูก
ฮะ
เดี๋ยวเร็วสวัสดีค่ะ FC หน่อย
มีอย่างคือว่า
นุกเกี้ย
เมื่อเราเห็นรอยนึงมาใช้กันไม่ได้เสีย
ท่านลอยใส่เอาไปเรียนน่ะ
ที่หัวนี่
สวัสดีก่อนลูก
ฮะ
มึงยันเสีย
ให้บางแรกน่ะ
ไปไก่อะไรนี่สวยนี่
อืม
เอาไว้ใส่
เสียน้ำมาลง
ใส่ว่าละตี
เห็นสื่อกระเทียม
น่ะ
เราไม่ให้พี่หอม
ซื้อของเหรียญแมนบอป้าปาใหายร้อยหนึ่งหมดที่เหลืองเรียนมา
ที่เราพี่หอมอีกคนนึง
มันทอนเพิ่นก็มันทอน
มันบอก
สวัสดีค่ะหน่อยลูก คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีค่ะสวยๆทำ
ให้ดีๆให้ดีๆให้สวย นวด
สวยกันลูก
สวยๆ
โอ้ยคือสอสออะไรไม่ได้ดีมากของมึงไง
สวัสดีดีค่ะสวัสดีดี
วันมาหาเสียงเว้ย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ